ขณะเดียวกันนะครับหน่วยงานภาครัฐอย่างกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็เร่งรัดให้โรงงานยางนะครับที่มีการจดทะเบียนแล้วเร่งนำยางพาราไปใช้ในกระบวนการผลิตโดยเร็วที่สุดครับ เมื่อวานนี้นะครับทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็พาสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมบริษัทดีสโตนซึ่งเป็นโรงงานผลิตล้อยางระดับโลกสัญชาติไทยครับมีกำลังการผลิตมากกว่า 150,000 ตันต่อปีส่งออกได้ 120 ประเทศทั่วโลกโดยนายพสุโลหะลชุนนะครับอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็บอกว่าทางกรมได้จัดตั้งคณะทำงานเข้าเร่งรัดแล้วก็ให้คำปรึกษาในโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ยางพาราเป็นวัตถุดิบให้เริ่มประกอบกิจการได้เร็วขึ้นโดยปัจจุบันนี้มีโรงงานแปรรูปผลิตยางพาราที่จดทะเบียนกับกรมทั้งหมดนะครับ 2,246 โรงงานใช้ยางพาราเป็นวัตถุดิบ 4,300,000 ตันต่อปีเลยนะครับและในปีนี้เองเนี่ยทางโรงงานก็เตรียมเปิดกิจการแล้วก็ขยายโรงงานเพิ่มขึ้นอีก 80 แห่งจะทำให้มีความต้องการใช้ยางเพิ่มขึ้นเป็น 870,000 ตันต่อปีเพื่อรองรับความต้องการจากแนวโน้มเศรษฐกิจในประเทศนะครับที่ขยายตัวดีขึ้นซึ่งก็จะทำให้ความต้องการใช้ยางปีนี้นะฮะคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 14% และเพิ่มเป็น 20% ภายใน 3 ปีครับ